สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาเล่นสนุกกับเราของเล่นเด็ก Toys Thai วันนี้เราก็มีรีวิวของเล่นเจ๋งๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เรามีเจ้าของเล่นที่เป็นตุ๊กตา แต่อันนี้เป็นตุ๊กตาที่น่าเกลียดน่ากลัวนิดนึงเพราะมันเป็นเจ้าจระเข้ปลอมนั่นเองค่ะ เป็นเจ้าจระเข้ปลอมที่เรียกว่าอะไร Grow Crocodile นะคะ มันบอกว่าจะสามารถขยายได้ถึง 32 นิ้ว 32 นิ้วถ้าคิดเป็นเซนติเมตรแบบบ้านเราก็ประมาณ 80 เซน โอ้โห จากที่เห็นตอนนี้เนี่ย มันอยู่ที่ความยาวน่าจะประมาณ 20 กว่าเซนเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็มากับเป็นสายสีรุ้งอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเขาบอกว่ามันจะสามารถ ขยายขนาดได้เป็น 80 เซน เมื่อนำไปแช่ในถังน้ำนะคะ แล้วก็ลืมบอกไปว่าของเล่นอันนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5 ปีขึ้นไปเนาะ โดยสามารถแช่น้ำได้ตั้งแต่ 7 วันถึง 14 วัน โดยมันจะ ใหญ่ขึ้น 3 เท่านะคะ เป็นกว่า 80 เซนนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาแกะ ไอตัวพลาสติกอันนี้ออกให้พร้อมๆกันนะคะ ให้เพื่อนๆดูไปด้วยกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมีอ่างน้ำแล้วเราก็จะนำมาแช่ แล้วพอแช่ไปสักพักนึงเนี่ยเราจะทำรีวิว คือโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาทั้งหมด 7-14 วันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้เพื่อนดูกันว่าพอแช่น้ำไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะขยายใหญ่ได้เท่าไหร่กัน เอาเป็นว่าตอนนี้ก็มีอ่างน้ำพร้อมแล้ว น้ำแอบเย็นเฉียบเลยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันก่อนเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เจ้าจระเข้สีรุ้ง เฮ้ยเราพอพลิกด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีรู นี่ มันเป็นเมือกๆอ่ะ <laughs> รูด้านหลังนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นรูที่ไว้ดูดซับน้ำเข้าไป และเจ้าจระเข้มันก็จะอืดพองตัว ขยายขึ้นจนกลายเป็น 80 กว่าเซนนั่นเอง นี่จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างลื่นมากเลย เราก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ เราจะทิ้งเอาไว้ ดูซิมันจะ ขยายใหญ่ได้จริงๆหรือเปล่าอย่างที่เขาได้เคลมไว้ได้โฆษณาไว้นั่นเองนะคะ เท่านี้เองค่ะสำหรับวันนี้รีวิวของเล่นของเราก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม YouTube Channel นะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ข่าวสารจากพวกเราเป็นคนแรก กดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนมาพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้า สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย